สวัสดีเพื่อนๆจ้า <coughs> มื้อนี้แววสิมานำเสนอ ผักสวนครัวที่แววปลูกไว้ เพื่อ เอ่อใส่ในการ ทำอาหารนั่นแหละพี่น้องจะได้บ่ต้องซื้อเนาะลดต้นทุน นั่นก็คือ ต้นหอม นี่จ้ะ หอมอันนี้เป็นหอมเอ่อ เป็นหอมแบงหรือหอมเลยนี่แหละพี่น้องประมาณนั้นนะ คือเอ่อความพิเศษของเขานี่ เขาสิบ่เป็นหัวใหญ่ สิบ่แม่นหัวหอมแดงที่เขาอันที่เขาเห็นเขาอันเอารถมาขายที่เป็นหัวใหญ่ๆน่ะบ่แม่นแบบนั้นอันนี้หัวมันสิบ่ใหญ่ แต่ว่ามันสิขยายพันธุ์ออก มันสิแตกกอออกไปเรื่อยนี่จ้ะพี่น้องอืม แววก็ได้ซื้ออ่า กระท้อเนาะแม่นบ่กระท้อพลาสติกนี่มาใบละยี่สิบห้าบาท เสร็จแล้วก็สิข้างในนั่นก็สิมีกาบมะพร้าว มีขี้งัว หรือว่าเป็นเป็น ปุ๋ยปุ๋ยคอกอะค่ะปุ๋ย เขาเอิ้นหยังปุ๋ยอินทรีย์ติขี้หมูขี้ไก่ขี้งัวขี้เป็ดขี้อิหยังที่เราหาได้นั่นแหละเนาะ แล้วก็มีดิน อ่าเอาดินกับขี้งัวนี่มาผสมกัน นะคะส่วนกาบมะพร้าวนั้นเอารองข้างใต้ รองเพื่อว่าเราสิได้บ่ต้องใส่ ดินให้มัน ทั้งกระท้อมันจะหลายโพดเพราะว่าเอ่อ หอมนี่ต้นหอมนี่รากมันยังบ่ลึก เราก็เลยบ่จำเป็นต้องใส่ดินทั้งทั้งอัน ทั้งหมดในกระท้อ แล้วก็เลยเอ่อลดจำนวนดินด้วยการเสริมปุ๋ยบกพร้าวลงไปประมาณเกือบถึงครึ่งของกระท้อละมั้งจ้ะ นี่จ้ะพี่น้องแตกกอดีดี เวลากินกะ ลิเอาเป็นใบก็ได้หรือว่าจะเอาเป็นอัน ต้น กะลุกเอาก็ได้นะคะตัวนี้แววปลูกมาได้นี่ประมาณสองเดือนแล้ว ปลูกมาประมาณสองเดือน แล้วก็น้ำนี่กะ ให้มือเว้นมือสองมือให้เทื่อหรือห้าลังเทื่อลืมกับสามมือให้เทื่อก็มี ก็แล้วแต่แต่เขากระทนแล้วก็ขยายพันธุ์ดีจ้ะพี่น้อง ที่จริงก็เป็นตะปลูกไว้ ไว้ในบ้านเขาอยู่นะ แววก็ซื้อมานี่ปลูกเอ่อนี่มีสิมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ากระท้อเก้ากระท้อนี่โอ้ กินบ่ทัน <laughs> ฮอดสิได้เก็บขายพุ่นใดบ่ ทำไมแววถึงปลูกใส่กระท้อว่าติพี่น้องเพราะว่า แววเห็นในคลิปเพิ่นน่ะเนาะคือคืออ่าตอนแรกแววสิลองเบิ่งก่อนว่าหามันมีโอกาสเฮ็ดให้เราได้สร้างรายได้ว่าซั่นเถอะไปว่าปลูกแล้วเราสิเจอปัญหาอิหยังบ่การดูแลมันสิยากง่ายส่ำใด เพราะว่าเห็นในคลิปบางคลิปเขาบอกว่าเขาแค่ปลูกก็ปลูกหอมในกระท้อเนี่ยเขาก็ได้เงินเป็นแสนก็มี แววก็เลยเออมาทดลองปลูกเบิ่ง เอ่อคนที่เขาเฮ็ดเฮ็ดขายเป็นกิจวัตรเฮ็ดขายเป็นประจำนั้นเขาบอกว่าการที่ปลูกใส่กระท้อเนี่ยมันดูแลง่ายดูแลวัชพืชง่าย แล้วก็เอ่อ มันสิบ่มีปัญหาเรื่องหน้าฝน ถ้าอ่า แล้วก็ ถ้าบางพื้นที่ เอ่อมันเป็นพื้นที่ลุ่มอย่างเงี้ยจ้ะ ฝนหลายจังซี้นะเนาะถ้าเพิ่นปลูกใส่ดินนะ ปลูกใส่กับพื้นดินนะ อ่ามันก็มีโอกาสสิเน่าได้ว่าซั่นเถอะไป ที่เพิ่น อธิบายมา ถ้าปลูกใส่กระท้อนี่เรื่องวัชพืชเรื่องการดูแลนี่ง่ายแล้วก็บ่ต้องบ่ต้องกังวลเรื่องว่ามันสิเน่าช่วงหน้าฝนว่าซั่นเถอะแล้วก็ต้นหอมเพิ่นก็สิมีขายได้ตลอดปี เออจริงๆแล้วมันก็มันก็เป็นมันก็เป็นความคิดที่ดีนะคะมันสิลงทุน ช่วงแรกๆนะ มันสิลงทุนซื้อช่วงแรกๆแต่ว่าคันอย่างกระท้อนี่แววซื้อมาใบยี่สิบห้าบาทถ้าไปซื้อจำนวนหลายมันก็อาจสิบ่ถึงขนาดนั้นก็ได้เนาะ ก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนลองลองเฮ็ดเบิ่ง สำหรับคลิปนี้ก็มีส่ำนี้เลยจ้าสั้นๆสวัสดีจ้า